สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และเกม Line Rangers นะคะ ช่วงนี้เนี่ยอากาศมันหนาวหนาวว่าไหมเนอะ อากาศหนาวมากนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะ ใส่เสื้อให้อุ่นๆกันด้วยนะจ๊ะ อย่าเป็นไข้เป็นหวัดกันไปแล้วกันเนอะ ส่วนน้องๆคนไหนที่ทักมาในไลน์พี่ Kukku นะคะ ก็ ถ้าตอบช้าอะไรไปบ้างนะคะ หรือว่าตอบแล้วงงๆพี่กูพูดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามีน้องๆทักเข้ามาเยอะมากนะ ก็ไล่ตอบไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ แต่พยายามจะตอบจริงๆนะ โอเค <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน เป็นการตะลุยด่านในด่านที่ 165 กันนะจ๊ะ โห นี่ <laughs> เขาหมดมุกที่จะให้ตัว Ranger แล้วใช่ปะ เอาตัวอะไรมาให้วะเนี่ย หุย เดี๋ยวนะ ทำไมด่านมันแคบจังอะ หุยโคตรโหดเลย โอ้ยโหดไป โหดไป โหดไปนะ หุยโห ด่านแคบมากเลย อ้ายถึงฐานแล้ว ดีแน่ โอ้ย มันมาแล้ว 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 มาแล้ว ไม่เอา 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 พัดไป พัด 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 อ่ะ โอ้ ไม่ทันตั้งตัว เอาใหม่ โอ้ย โอเค ตั้งสติแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค หลังจากที่ ตกใจแทบตายเมื่อกี้ไปทีนึงนะคะ เข้าไปทะเลอะทะล่าเข้าไปนะคะ ก็ไปเปลี่ยน Ranger มาแล้วนะคะ ด่านมันสั้นมากเลย ก็เลย ไปเปลี่ยน Ranger มานะคะ แล้วก็เล่นมาหลายครั้งแล้ว ก็เลยขอเอาเอ็ดเวิร์ดมานิดนึงนะ มาช่วยหน่อยนะคะ ดูดีขนาดเอ็ดเวิร์ดอันเนี้ย แต่เอ็ดเวิร์ดยังตายเลยจ้า มันโจมตีถึงบ้านเราเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ เอ้ย แช่แล้ว พัดไปก็ไม่ได้ไปไกลสักเท่าไหร่เลยนะประเด็นอะ ตอนแรกว่าจะไม่ใช้เมเทโอ ฉันจะตาย <laughs> ฉันต้องใช้ โหดเหลือเกิน มันเมโลเนี่ย คือใช้การโจมตีแบบ โจมตีหมู่ไปอะเพื่อที่จะได้โดน <laughs> เพื่อที่จะได้โดนฐานมันนะคะ ผ่านแล้ว โอเคสำหรับด่าน165นะคะ ตอนแรกจะทำอะไรลงไปวะ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อาจจะมีตกใจอะไรกันไปบ้างนะคะ <laughs> โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจนิดนึงนะ สำหรับคลิปต่อๆไปจะได้มีแรงทำให้ดูกันนะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย